ทุกคนดู ทุกคนดูไว้นะ ดูไว้เป็นหลักฐานเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูมันเคลื่อนไหว แต่มันยิงทะลุไอวอลไม่ได้เป็นโปรนะดู ดู ดูมันทำดูมันทำดูมันทำ ทุกคนคิดว่ามันโปรไหมอะ โปรกด ถ้าโปรให้กดติดตาม ถ้าไม่โปรให้กดไลค์เลยเอา ดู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 มันเคลื่อนไหว ทุกคนว่ามันแปลกไหม ก็ต้องแปลกสิ ดู ทุกคนดู ดูเลย เนี่ย ดู ไปอินเสิร์ตมา เนี่ยไอคนนี้เนี่ย ไม่ปกตินะ เอ้ย อันนี้เพื่อนเรา นี่โปรเจอโปร เนี่ย ใครว่าโปรกดหนึ่งไม่ใช่ ใครว่าโปรกดติดตาม ถ้าไม่โปรให้กดไลค์ โปรให้กดติดตาม ไม่โปรให้กดไลค์เลยอะ โปรกดติดตาม ไม่โปรกดไลค์ ดู ดูมันยิง ถ้าอยากให้โปรแบกว่ะเฮ้ย ดูดิมันไปโหลดโปรมาโอ้ยชีวิต ดู มันยังไม่ได้ยิงเลยตาย เฮ้ย เฮ้ยโปรไม่อยากเล่นกับโปรเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตาหน้าให้ให้ให้นี่เอานะ เดี๋ยวตาหน้าให้นี่ให้ให้ธงเราเดี๋ยวเราปรับเป็นแบบให้เราอยู่ทีมเดียวกัน
มึงเชื่อไหมกูอัดคลิปอยู่ กูเอาลง YouTube มึงโปรแบบนี้กูออก
จริง
จี เอ็ม
แล้วมึงซื้อแล้วมึงเสือกอะไรเขามีให้เล่น
อ่า
เป็นเหี้ยอะไร
เขามีให้เล่นมันไม่ใช่โปรนอกระบบมันเป็นโปรที่แมปมันสร้างขึ้นมาเองแล้วมันก็ถือว่าไม่ผิดด้วย
มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงเป็นเหี้ยอะไร
โอเคได้ได้ได้
เฮ้ยขอโทษขอโทษเราขอโทษเราใน
โอเค
เล่นได้มันเล่นได้คนอื่นเขายังเล่นได้เลยมึงเป็นเหี้ยอะไร
โปร โปรหรือสคริปต์
แป๊บนึงไม่ต้องคุยกับหมา
สคริปต์อะไรไม่มีสคริปต์ ไอ้พวกเรือนว่าสคริปต์
อย่าไปคุยกับหมา
ตกหารวางเลยเดียว
อ๋อได้
อย่าไปคุยกับหมา
กูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรช่วยอธิบายที
เข้าใจแล้วว่ามันคือโปรเนี่ย โอ้ my god
มันคือโปรในแมป
อะไรเป็นไร
ด่าด่าเพื่อนเราเราก็ไม่เอาไว้นะ อ่ะกูกูกูเอาเล่นเต้นท่าอะไรกันดี
มึงอยู่จังหวัดอะไร
หัว ห้าห้างูห้าห้า
เราเหรอ
ไม่รู้
สิบรอบ
เราอยู่ เราอยู่จังหวัดจันทบุรี
เฮ้ย เราอยู่ขอนแก่น
เออขอนแก่นอยู่ไปทำไม
อืมอยู่ไกลกันนะเนี่ย
ไก่
อ่ะฮะใครถาม
อ่ะฮะอ่ะฮะ
มามามาเต้นเต้นหัวเราะสิบทีหนึ่ง
อ่ะวันนึงนะหนึ่งสองสาม
สอง สาม
อ่ะฮะอ่ะฮะ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยมันไม่กดอ่ะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
อ่ะสมมติแกลองกระโดดบ้างดิแกลองกระโดดบ้างดิแล้วเรายิงข้างจากข้างล่างอ่ะแกปรับก่อนเออ
อ่ะ อ่ะฮะ
มันต้องมันต้องทีละนัดอะมันต้องทีละนัด
เอ้ยเหมือนที่เราทำใช่ไหม
ใช่ใช่มันต้องทีละนัดตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแกแรงได้อุ้ย
อุ้ยยิงไม่ตาย
อุ้ยพี่
อ่ะฮะ
อ่าฮะ
เป็นหลัก
อุ้ยใครชื่ออาฮะจีเหรอ
ใช่แล้ว
นี่ไม่
ฮีโร่ฮีโร่โอแปดแปด
เรา เรางงระหว่างไอหัวแดงกับจี
อืมอืม อืม อืม
หัวแดงหัวแดงเจอเป็นมิตรไหมหัวแดงเป็นมิตรไหมอ่าไม่เป็นมิตรไอหัวแดงไม่เป็นมิตรนะคะไม่เป็นมิตรอุตส่าห์อุตส่าห์ผูก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูก่อน อุ้ยเอ้ย M M R สายลมเขาดู
อุตส่าห์ผูก พันธมิตร อุตส่าห์ผูกพันธมิตร
เขาดูเราอยู่อ่ะ
วิวิปุ่มโปรใช้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโปรใหม่
ไม่ต้องโปรครับไม่ต้องโปรครับ
นี่นะ โปรอยู่แล้ว
เสือกเหี้ยอะไรต่อยแม่งเลยสัตว์
อืมต่อย
สวัสดี ขอสตามนะฮะซ้ำเป้า
แป๊บนึงขอคุยกับคนดูโอ้คนดูดูนิสัยไอ้พวกโปรนะ
บอก จีจีจี
โปรในแมปมันก็จริงแหละ
จีจีอาบน้ำสตรอเบอรี่ให้ให้เขาหน่อยไหม
มันก็ไม่ผิดแต่ผมก็แบนมันไปเพราะว่ามันผิดกฎ
ไม่อย่าอยู่ใกล้เดี๋ยวเรา
เพราะว่ามันเป็นโปร
เราเกย์เขาอยู่ตอนเนี้ย
ทุกคนคงเข้าใจนะว่าเป็นโปร
ไปเลย
ทุกคนห้ามเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวโดน
ยิงเป้าเขาด้วย
อ่ะ
แบน
อีกแป๊บนึงนะไอไอท่าอะไรนะเออไอท่าที่มันมันนี่เปล่าวะ
โอเค ที่บอกเขาไปเมื่อกี้เขาไม่ฟังนะ
ไอเนี้ย ท่าอะไรของแก
ดูนะเดี๋ยว
อืมเอ้ยท่านี้ท่านี้
ผมขอด่าเขายับยับเลยได้ไหม
เดียวเดียวเดียวจำท่านี้จำจำท่านี้ได้ไหมนี่แกท่าท่านี้ท่านี้แกลองกดดิหาท่าเนี้ยท่าที่มันแหวกขา
โอเคโปรในแบบ
ท่าไหนวะ
โอเค
ท่าท่าที่มันเป็นแหวกขาแหวกขา
มาโปรเจอโปรไหมล่ะ
ที่มันเป็นรูปที่มันอยู่อันที่สองอ่ะ
ท่าที่มัน อันไหนวะ
แกกดแกกดแกกดตรงกลางก่อนแกกดตรงกลางก่อนแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่ง
พร้อมละ
ใช่ใช่
อืมรู้จัก
อะไรพร้อมแล้ว
ที่มันตีลังกาไหมอ่ะ
ปะปะปะ เดี๋ยวจบกันเดี๋ยวจบกันเดี๋ยวเราขอยิงนะ
ฉันเรียนอยู่คูมองบ้านคูมันลี่
เดี๋ยวแกไปหลบ หนึ่งสองสาม
อะไรพูดอะไร
ฉันเรียนอยู่สถาบันคูมันลี่
มาแก
มา
จีจีจีไปหลบไกลๆจีจีไปหลบไกลๆ
ได้ยังไงอะ
แล้วใครอยากรู้ครับแล้วใครอยากรู้
จีจีคือใคร
จีจีจีไปหลบไกลๆเพราะมันบอกว่ามันพร้อมแล้ว
เหี้ยนี่
โปรมันต้องใช้เทคนิคนะฮะ
โปไม่ใช่โปเว้ย
มันมันมัน
อุ้ยกูปรับโปรโดดไม่งเลย
ออกบอกบอกบอกโปรอะไรนะบอกโปรใช้ใช้คงสคริปต์อะไร ฮะ
ฮะอ๋อโปรมันต้องใช้สมองถึงมันจะทำได้
โป
มันไม่ใช่
จีจีออกมาได้แล้ว
มันก็คือคลิปอย่างหนึ่งที่มันสามารถ
อ้าวจีหายอ๋อจีอยู่นี่
แฮ็กก็ก็คืนได้
อืมทำไมแล้วใครถาม
อ่ะฮะใครถาม
อ่าก็
อ่ะ
เว้ยพูดพร้อมกันเลย
ด้วย อ่ะยิงเราเลย
ก็กูมีโปรของจริงอ่ะอยากให้กูได้เล่นโปรของจริงไม่ใช่โปรในแบบนะเว้ย
อ่าใครถามเสือกอะไร
อ่ะฮะปรับโปรนี้เอ้ยเอางี้ไหมโปรสู้โปรอย่าเราสอนทำโปร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโหลด
เด็ก
ไอหัวแดงเป็นมิตรกันก่อนแล้วอย่าเราสอนทำโปร
โปรก่อน ได้เดี๋ยวโหลดโปรก่อนแป๊บนึง
แล้ว เออ
ครับ
นายยิงมาไปเลยนายยิงมาไปเลยแม่ง กวนตีน ไม่ไม่ไม่ถึงไอ้หัวแดงอ่ะยิงไปเลยมึงบอกมันบอกว่ามันจะโหลดตัวของจริง
อ๋อได้
โหลดให้ได้ก่อนพูดโหลดให้ได้ก่อนนะพูด ก่อนนะ ค่อยพูดเด็กเปรต
อืม
โอเคเราจะพูด
มึงอยู่ปอไหน
เบาๆนะเพราะว่ามันจะรบกวน
และมึงเสือกอะไรด้วย
โอเคไหม
มึงอยู่ปอไหน
มึงเสือกอะไรด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยถามก่อนหัวแดงอยู่โปรไหนเอ้ยปอไหน
ปอไหน
ฮะปอไหนนะ
ว่าอะไรนะ
หก
หกโอ้ยก็ปอเดียวกันนี่หว่า
กากกากกากทุยทุยทุย
อืม
ยิงเอาเลยยิงเอาเลย
โอเค
เอือ
อือฮึ
อาย หัวแดงแม่ง
อ่ะ
แป๊บนึงนะ
โคตรปัญญาอ่อน
โอเคขอบอกรอบสุดท้าย กูแบนมึงแล้ว
อ่ะรับแอร์ดิแน่จริงอ่ะแน่จริงรับแอร์ดิ
เออกูแบนมึงแล้ว จบนะ เนี่ยทุกคนนิสัยโปรมันเป็นแบบนี้แหละโอเคงั้นก็จบกันไปแค่นี้นะบ๊ายบาย